เคยสงสัยไหมคะว่าปีนักษัตรที่เปลี่ยนไปทุกปีมีผลต่อชีวิตเราอย่างไร และถ้าผมบอกคุณว่าปีงูใหญ่อาจเป็นปีที่สำคัญที่สุดสำหรับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณคุณจะเชื่อไหม เราจะมาค้นหาคำตอบไปด้วยกันค่ะ ปีงูใหญ่ในภาษาจีนถูกมองว่าเป็นปีที่เต็มไปด้วยพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงและความลึกลับงูเป็นสัตว์ที่ถูกเชื่อมโยงกับปัญญาความฉลาดและการรู้จักรอคอยในทางโหราศาสตร์จีนงูเป็นสัญลักษณ์ของความฉลาดเฉลียวและความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างดีงูไม่ใช่เพียงสัตว์ที่เคลื่อนไหวอย่างเงียบเชียบและลึกลับแต่ยังเป็นตัวแทนของความลับและความลึกซึ้งที่ซ่อนอยู่ภายในปีงูใหญ่จึงเป็นปีที่เต็มไปด้วยพลังงานที่ชวนให้เราค้นหาและสำรวจสิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อน สำหรับคนไทยที่สนใจในเรื่องโหราศาสตร์และความเชื่อปีงูใหญ่อาจเป็นปีที่คุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆและพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทางพระพุทธศาสนาเราสามารถมองปีงูใหญ่เป็นปีแห่งการฝึกฝนจิตใจและพัฒนาปัญญาเพราะงูเป็นสัตว์ที่รู้จักรอคอยและเลือกเวลาที่เหมาะสมในการลงมือทำการรอคอยไม่ใช่การนิ่งเฉยแต่เป็นการรอด้วยสติและปัญญาเพื่อเลือกจังหวะที่เหมาะสมที่สุดในการกระทำนี่คือบทเรียนสำคัญที่ปีงูใหญ่นำมาสู่ชีวิตของเรา ตัวอย่างเช่นในปีงูใหญ่คุณอาจพบว่าตัวเองมีความอดทนมากขึ้นและสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างชาญฉลาดนี่เป็นเพราะพลังงานของปีงูใหญ่ช่วยให้เรามีสติและความรอบคอบมากขึ้นคุณอาจสังเกตได้ว่าตัวเองเริ่มคิดก่อนทำมากขึ้นรู้จักไตร่ตรองสถานการณ์ก่อนตัดสินใจและสามารถมองเห็นทางออกของปัญหาได้อย่างชัดเจนแม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก แต่ในทางกลับกันปีงูใหญ่ก็อาจเป็นปีที่ท้าทายสำหรับบางคนเพราะงูเป็นสัตว์ที่ลึกลับและบางครั้งก็ยากที่จะเข้าใจในปีนี้คุณอาจพบว่าตัวเองต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่คาดเดาไม่ได้หรือต้องตัดสินใจในสิ่งที่ยากลำบากบางครั้งความรู้สึกไม่แน่นอนอาจทำให้คุณรู้สึกกังวลหรือไม่มั่นใจแต่ถ้าคุณสามารถใช้ปัญญาและสติในการแก้ไขปัญหาคุณก็จะผ่านพ้นปีนี้ไปได้ด้วยดี ในทางพระพุทธศาสนาเราสามารถมองปีงูใหญ่เป็นโอกาสในการฝึกฝนจิตใจและพัฒนาตนเองปีนี้เป็นปีที่เหมาะสำหรับการทำสมาธิและการฝึกสติเพราะพลังงานของปีงูใหญ่ช่วยให้เรามีความสงบและมีสติมากขึ้น การฝึกสมาธิจะช่วยให้คุณสามารถรับมือกับความเครียดและความท้าทายต่างๆได้ดีขึ้น ตัวอย่างเช่นคุณอาจลองฝึกสมาธิทุกวันเพื่อเพิ่มความสงบในจิตใจการนั่งสมาธิเพียงวันละ 10-15 นาทีก็สามารถช่วยให้คุณเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความสงบและมีสติมากขึ้นหรือคุณอาจลองฝึกสติในชีวิตประจำวันเช่นการรับประทานอาหารอย่างมีสติการเดินอย่างมีสติหรือแม้แต่การทำงานอย่างมีสติการทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้นและมีจิตใจที่สงบมากขึ้น นอกจากนี้ในปีงูใหญ่คุณอาจพบว่าตัวเองมีความสนใจในเรื่องลึกลับและจิตวิญญาณมากขึ้นนี่เป็นโอกาสที่ดีสำหรับการค้นหาความหมายของชีวิตและพัฒนาตนเองในทางจิตวิญญาณคุณอาจนองค์ศึกษาคำสอนทางพระพุทธศาสนาหรือค้นคว้าเกี่ยวกับปรัชญาและความเชื่อต่างๆที่ช่วยให้คุณเข้าใจชีวิตมากขึ้นการทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณสามารถใช้พลังงานของปีงูใหญ่ให้เป็นประโยชน์ได้ ปีงูใหญ่ยังเป็นปีที่เหมาะสำหรับการวางแผนและเตรียมตัวเพราะพลังงานของปีนี้ช่วยให้เรามีความรอบคอบและฉลาดมากขึ้นคุณอาจลองวางแผนชีวิตในปีนี้อย่างละเอียดเช่นวางแผนการเงินวางแผนการทำงานหรือแม้แต่วางแผนการท่องเที่ยวการวางแผนจะช่วยให้คุณสามารถรับมือกับความท้าทายในปีงูใหญ่ได้ดีขึ้น สุดท้ายนี้ปีงูใหญ่เป็นปีที่เต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทายสำหรับคนที่สนใจในเรื่องการพัฒนาตนเองและพระพุทธศาสนาปีนี้อาจเป็นปีที่คุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆและพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นแต่สิ่งสำคัญคือคุณต้องมีสติและปัญญาในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น อย่างที่เรารู้กันดีว่าปีงูใหญ่เป็นปีที่เต็มไปด้วยพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงและความลึกลับ ดังนั้นการเตรียมตัวและปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆจึงเป็นสิ่งสำคัญ การฝึกสติและสมาธิจะเป็นเครื่องมือที่สำคัญมากสำหรับคุณในปีงูใหญ่เพราะพลังงานของปีนี้ช่วยให้เรามีความสงบและมีสติมากขึ้น การฝึกสมาธิทุกวันจะช่วยให้คุณสามารถรับมือกับความเครียดและความท้าทายต่างๆได้ดีขึ้นตัวอย่างเช่นคุณอาจลองนั่งสมาธิทุกเช้าเป็นเวลา 10-15 นาทีเพื่อเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความสงบและมีสติหรืออาจลองฝึกสติในชีวิตประจำวันเช่นการรับประทานอาหารอย่างมีสติการเดินอย่างมีสติหรือแม้แต่การทำงานอย่างมีสติการทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้นและมีจิตใจที่สงบมากขึ้น ปีงูใหญ่ยังเป็นปีที่เหมาะสำหรับการเรียนรู้และพัฒนาตนเองคุณอาจลองหาความรู้ใหม่ๆที่น่าสนใจเช่นการอ่านหนังสือเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาการเรียนภาษาจีนหรือแม้แต่การเรียนทักษะใหม่ๆที่คุณสนใจตัวอย่างเช่นคุณอาจลองอ่านหนังสือเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองหรือพระพุทธศาสนาเพื่อเพิ่มพูนความรู้และปัญญาหรืออาจลองเรียนทักษะใหม่ๆเช่นการทำอาหารการวาดรูปหรือการเล่นดนตรีการทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณสามารถพัฒนาตนเองและใช้พลังงานของปีงูใหญ่ให้เป็นประโยชน์ได้ การวางแผนและเตรียมตัวจะเป็นสิ่งสำคัญมากในปีงูใหญ่เพราะพลังงานของปีนี้ช่วยให้เรามีความรอบคอบและฉลาดมากขึ้นคุณอาจลองวางแผนชีวิตในปีนี้อย่างละเอียดเช่นวางแผนการเงินวางแผนการทำงานหรือแม้แต่วางแผนการท่องเที่ยวตัวอย่างเช่นคุณอาจลองทำบัญชีรายรับรายจ่ายเพื่อให้การเงินของคุณเป็นระเบียบมากขึ้นหรืออาจลองวางแผนการทำงานเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้การทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณสามารถรับมือกับความท้าทายในปีงูใหญ่ได้ดีขึ้น ปีงูใหญ่เป็นปีที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นการเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลงจึงเป็นสิ่งสำคัญคุณอาจลองเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตเช่นการเปลี่ยนงานการย้ายบ้านหรือแม้แต่การเปลี่ยนวิถีชีวิตตัวอย่างเช่นคุณอาจลองเปลี่ยนงานใหม่ที่ท้าทายมากขึ้นหรืออาจลองย้ายบ้านไปอยู่ที่ใหม่ที่สงบและเหมาะสำหรับการฝึกสมาธิการทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในปีงูใหญ่ได้ดีขึ้น การฝึกความอดทนและความยืดหยุ่นจะเป็นสิ่งสำคัญมากในปีงูใหญ่เพราะพลังงานของปีนี้ช่วยให้เรามีความอดทนและสามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้นคุณอาจลองฝึกความอดทนในชีวิตประจำวันเช่นการรอคอยอย่างมีสติหรือการรับมือกับปัญหาต่างๆอย่างใจเย็นตัวอย่างเช่นคุณอาจลองฝึกความอดทนโดยการรอคอยอย่างมีสติเช่นการรอคอยรถเมล์การรอคอยในคิวหรือแม้แต่การรอคอยผลลัพธ์จากการทำงานการทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณสามารถรับมือกับความท้าทายในปีงูใหญ่ได้ดีขึ้น แต่ยังสามารถเชื่อมโยงกับคำสอนทางพระพุทธศาสนาได้อย่างลึกซึ้งในทางพระพุทธศาสนาชีวิตคือการเดินทางที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงและความไม่แน่นอนซึ่งสอดคล้องกับพลังงานของปีงูใหญ่ที่เต็มไปด้วยความลึกลับและการเปลี่ยนแปลง หนึ่งในคำสอนสำคัญของพระพุทธศาสนาคืออริยสัจสี่ซึ่งสอนให้เรารู้จักความจริงของชีวิตได้แก่ความทุกข์สาเหตุของความทุกข์การดับทุกข์และทางสู่การดับทุกข์ในปีงูใหญ่เราอาจพบว่าตัวเองต้องเผชิญกับความทุกข์หรือความท้าทายมากขึ้น แต่ถ้าเราสามารถใช้ปัญญาและสติในการรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้เราก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ตัวอย่างเช่นเมื่อคุณต้องเผชิญกับปัญหาทางการเงินหรือความสัมพันธ์ในปีงูใหญ่คุณอาจลองใช้หลักอริยสัจสี่ในการวิเคราะห์ปัญหาหาสาเหตุที่แท้จริงและหาทางแก้ไขอย่างมีสติการทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณสามารถรับมือกับปัญหาได้อย่างชาญฉลาดและสงบ อีกหนึ่งคำสอนที่สำคัญคือมรรคมีองค์8ซึ่งเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องได้แก่ความเข้าใจที่ถูกต้องความคิดที่ถูกต้องการพูดที่ถูกต้องการกระทำที่ถูกต้องการเลี้ยงชีพที่ถูกต้องความพยายามที่ถูกต้องความระลึกที่ถูกต้องและการตั้งใจที่ถูกต้องในปีงูใหญ่คุณอาจลองนำหลักมรรคมีองค์8มาใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อให้ชีวิตของคุณเป็นไปในทางที่ถูกต้องและมีความสุขมากขึ้น ตัวอย่างเช่นคุณอาจลองฝึกการพูดที่ถูกต้องโดยการพูดจาไพเราะและสร้างสรรค์กับคนรอบข้างหรืออาจลองฝึกการกระทำที่ถูกต้องโดยการทำความดีและช่วยเหลือผู้อื่นการทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณสามารถใช้พลังงานของปีงูใหญ่ให้เป็นประโยชน์ได้ นอกจากนี้ในปีงูใหญ่คุณอาจพบว่าตัวเองมีความสนใจในเรื่องจิตวิญญาณมากขึ้นนี่เป็นโอกาสที่ดีสำหรับการฝึกฝนจิตใจและพัฒนาตนเองในทางจิตวิญญาณคุณอาจลองศึกษาคำสอนทางพระพุทธศาสนาหรือฝึกสมาธิเพื่อเพิ่มความสงบในจิตใจ ตัวอย่างเช่นคุณอาจลองฝึกสมาธิทุกวันเพื่อเพิ่มความสงบและมีสติมากขึ้นหรืออาจลองศึกษาคำสอนทางพระพุทธศาสนาเพื่อเพิ่มพูนความรู้และปัญญาการทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณสามารถรับมือกับความท้าทายในปีงูใหญ่ได้ดีขึ้น สุดท้ายนี้ปีงูใหญ่เป็นปีที่เหมาะสำหรับการฝึกฝนจิตใจและพัฒนาตนเองในทางพระพุทธศาสนาเราสามารถมองปีงูใหญ่เป็นโอกาสในการฝึกฝนจิตใจและพัฒนาปัญญาเพราะงูเป็นสัตว์ที่รู้จักรอคอยและเลือกเวลาที่เหมาะสมในการลงมือทำในปีงูใหญ่คุณอาจพบว่าตัวเองต้องเผชิญกับความท้าทายและโอกาสมากมาย แต่ถ้าคุณสามารถใช้พลังงานของปีนี้ให้เป็นประโยชน์คุณก็จะสามารถผ่านพ้นปีนี้ไปได้ด้วยดี สิ่งสำคัญคือคุณต้องมีสติและปัญญาในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆการฝึกสมาธิและสติจะช่วยให้คุณสามารถรับมือกับความเครียดและความท้าทายได้ดีขึ้นการเรียนรู้และพัฒนาตนเองจะช่วยให้คุณสามารถใช้พลังงานของปีงูใหญ่ให้เป็นประโยชน์ได้ สุดท้ายนี้อย่าลืมว่าปีงูใหญ่เป็นปีที่เต็มไปด้วยพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงและความลึกลับ ดังนั้นการเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลงและฝึกความอดทนจะเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับคุณ สำหรับคุณแล้วปีงูใหญ่นี้มีความหมายอย่างไร คุณคิดว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีสำหรับคุณหรือไม่แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้หากคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์และสมัครสมาชิกช่องของเราเพื่อรับชมวิดีโอใหม่ๆที่น่าสนใจเช่นนี้อีกนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะ สุขสันต์วันตรุษจีน